สบายดีจา้าไม่ได้กินข่าวเสาน้ำกันเดอวันนี้มากินข่าวกับสมพักสมตินงัวนะสมตินงัวเห็ดเองเนี่ยเด้อลองเห็ดเห็ดคล้ายหนาฮะนี่ทุ่งละหาท่านขีดไนดูทุ่งละหาพ่นาพนขีบตินงัวกำไรบ่ได้ดอกกำไรบ่ได้ดอกเห็ดลาย ลายทงหาพันกีบเรียกว่าสิบบาทนะกินกับน่องไก่ไก่ปลาทูกับตัวหาพันน่งไก่กับตัวหาพันก็หาพันเฮ็ดคล้ายหนาหาา่านได้ชุเจ้ามาซื้อเด้อพะยะอันนี้ลองเฮ็ดเบิงลองเฮ็ดเบิงสมตีงวดทวงหาพันกีบสิบบาทสิบบาทกินงัวดซื้อมากนะ ตกไปเปื่อยเป็นกร็จะกินกระสีแสบลองเห็ดเบิ่งเออ เห็ดเบิ้งงับเป็นยีเได้มะพริกเนี่ยมาแต่งด้ยสเดลอมาแตงไงมันงามนี่หาพันกีบสิบาทมารีวิวรีวิวสมตีนงัวกุ้งนอยเห็ดเองเด้อตีนงัวปีเปื่อยเหรอ แนวละหาพัานแนวละสิบาทสิบาทอาหารเสารไมโนย่าเสารานี่ท่องแบบนี้เลยมาสื้ออาหารเ้อให้อยากต <c oughs> ีนงัวยัวยัวนี่ส้มตรีนวัวจา้า น่ามากินอากาศหนาวสวรรค์นนเขตประเทศเราอากาศหนาวหนาวสิจ้ะอากาศประมาณย่ามเสาวกับประมาณชิมหาชิุองศานะสวยมาแน่กับสิเพิ่มขึ้นแน่มารุย่ยนี่ตีนง่วนไปว่าต้มไปเปืเป่อยเลยยนะ่ามกุดกุด ใส่กะลัมกะพักบัวตกงเปืีอยสักครับ อันนี้กระปุกทูถอดประทูหอมเสือมันหนาวเลยหอมเสือฮะตัวรหัสพันสิบ เน่ามากสมพักสมพักสมมูถ้าอยากมาสื่อเดอนินท้องหาท่านเก็บนังยัวยัวอิมเห็ดเห็ดบลายเห็ดเห,หมือนละสิบสิบกว่าทง

เมนูประจำอาหานประตูโฮมเจอือขายมาเป็นเศรสาปีละเมนูหยาดเห็ดยำห่อนกับโฮมยำน้ากับโฮมประตู เต็ม mm. ัวอืม mm. ดีกว่า ถ้าอยากหน้าแวร์เดอร์นี่มีบลายมีบลายต้องหาท่านเก็บตอนอยิงใหญ่